ครับ สวัสดีครับ นักเรียนนักศึกษาทุกคน วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนในส่วนของการเขียน ลักษณะของการเขียนในส่วนของ feature นะครับ feature ในวันนี้เราจะนำเสนอในส่วนของ feature Revolve Boss and Base นะครับ ซึ่งเป็นการเพิ่มในส่วนของผิว3มิตินะครับ เพิ่มจากรอบแนวแกนนะครับ แล้วเราจะเพิ่มเติมในส่วนอีกส่วนหนึ่งในส่วนคำสั่ง Sketch นะครับ ได้แก่ในส่วนของคำสั่ง Mirror นะครับ ว่าในส่วนของคำสั่ง Mirror เนี่ยเราจะใช้เพื่ออะไรนะครับ แล้วสามารถช่วยให้เราเขียนแบบได้เร็วขึ้นได้ยังไงนะครับ มาดูกัน วันนี้ตัวอย่างนะครับในส่วนของ part ที่เรานำขึ้นมานะครับ ก็เป็นลักษณะของเพลานะครับ งานเพลากลมที่เป็นลักษณะของ Pulley นะครับ หรือ Muley นั่นเองที่เราใช้กัน จากสัญลักษณ์จากตัวอย่างนะครับ จากตัวอย่าง ชิ้นงานเราจะเห็นว่าลักษณะรูปร่างหน้าตาก็ มีหลากหลายมิตินะครับงั้นเราจะมาดูว่าลักษณะการเขียนเนี่ยเราสามารถเขียนได้แบบไหนบ้างนะครับ อันดับแรกเรา เริ่มด้วยในการสร้างในส่วนของ part ก่อนนะครับ กดไปที่ New นะครับ เลือกในส่วนของการสร้าง part กดโอเคนะครับ เราก็จะได้ในหน้ากระดาษหน้าเปล่าออกมานะครับ สิ่งที่เราจะต้องกำหนดอันดับแรกเลยนะครับ ในส่วนของ plane นะครับ เรามาคลิกดูในส่วนของ plane เราจะเขียนฝั่งไหน ครูกำหนดใช้จาก front plane นะครับ จาก front plane ครูก็กด Ctrl 1 มานะครับ สิ่งที่ 2 ที่เราจะดู ในส่วนของ ตรงนี้ครับ MGGS หรือ IPS บางคนนะครับ เขียน แบบชิ้นงานในลักษณะของหน่วยมิลลิเมตร แต่ ดันไปกด IPS ไว้ ฉะนั้นในส่วนตรงนี้มันจะเป็นหน่วยของหน่วยนิ้วนะครับ ฉะนั้นคุณต้องเปลี่ยนให้เป็น MMGS ก่อน เสร็จแล้วเรามาที่ front คืนนะครับ ไปที่ Sketch นะครับ เลือกคำสั่ง Sketch เสร็จแล้วสิ่งที่เราจะทำในขั้นตอนแรกก็คือในส่วนของการสร้าง เส้นแนวแกนนะครับ โดยใช้คำสั่ง Center Line นะครับ คลิกไปเลย วาดแนวแกนให้ก่อนนะครับ ในที่นี้กูเขียนในลักษณะ แนวแกนแนวนอนนะครับ แกน x ต่อมาขั้นตอนต่อมานะครับ เราจะทำการสร้างในส่วนของ ลายเส้น 2 มิตินะครับ สร้างเป็นเส้นโครงมาก่อน เราจะใช้ในส่วนคำสั่งของลายนะครับ ปึ๊บ ลากขึ้นไปนะครับ ลากขึ้นไป คร่าวๆเราขึ้นโครงในลักษณะนี้ก่อน ดูจากในส่วนของตัวอย่างนะครับ ส่วนของตัวอย่าง นี่ครับ เราจะขึ้นลักษณะครึ่งเดียวนะครับ เนื่องจากว่าเราจะใช้คำสั่งของการ revolve เราก็ทำการเขียนนะครับ ลักษณะนี้ เดี๋ยวจะ คลิกให้ดูในส่วนของเส้นที่ถูกบังไว้นะครับ จะมีการเจาะรูนะครับตรงกลางเพื่อใช้ในการสวมกับแกนเพลาฉะนั้นตรงนี้เราจะต้องทำการเจาะรูให้เขาด้วย ขั้นตอนต่อมานะครับ ขั้นตอนต่อมา เราก็ทำการกำหนดขนาดนะครับกำหนดขนาด เบื้องต้นเราต้องการทำให้มันเกิดรูตรงกลางนะครับ ฉะนั้นเราจะต้องทำการ เขียนในคำสั่งลายนะครับ ตัดขอบขึ้นมาลักษณะนี้อีกเส้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำการลบเส้นที่ไม่ต้องการใช้ทิ้งนะครับ โดยทั่วไปนะครับ แกนเพลาของ Pulley เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 1 นิ้วนะครับ หรือ 25.4 มิลลิเมตรนั่นเอง เราก็เอา 25.4 หาร 2 นะครับ กดในแป้นพิมพ์ได้เลยนะครับ มันสามารถคำนวณออกมาให้ได้ เราก็กด enter เราก็จะได้ระยะห่างของแกนนะครับ กับในส่วนของผิวรูนะครับ ต่อมาเรากำหนดขนาดในส่วนของความหนานะครับ ความหนาตรงนี้อยู่ที่ 4 มิล อยู่ที่ 4 มิลนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราจะกำหนดในส่วนของ ความ โต ของในส่วนของ Pulley นะครับ ซึ่งในที่นี้ครูต้องการ Pulley 4 นิ้ว Pulley 4 นิ้ว เราคิดยังไง เราก็เอา 25.4 คูณ 4 ใช่ไหมครับ มันจะได้ 100 กว่าๆในที่นี้เราใช้วิธีคำนวณยังไงครับ ซึ่งในลักษณะของการเขียนแบบ revolve ก็คือการเขียนแบบครึ่งเดียวเพื่อฉายเต็มตัว ฉะนั้นในส่วนตรงนี้เราจะต้องเอาในส่วนของ 4 นิ้วมาหารออกก็จะเหลือแค่ 2 นิ้ว 2 นิ้วจากเดิม 25.4 เท่ากับ 1 นิ้ว 2 นิ้วก็จะเป็น 50.8 เราก็จะใส่ขนาดไปแบบนี้นะครับ ต่อมาในส่วนของผิวตรงนี้เราก็ต้องสร้างในลักษณะของผิวที่ลาดเอียงนะครับครูกำหนดให้อยู่ที่ 120 องศา อยู่ที่ 120 องศา ส่วนความหนาผิวฝั่งนี้นะครับครูกำหนดให้อยู่ที่ 20 มิลลิเมตร นะครับ 20 มิลลิเมตร ต่อมา ความหนาของ Pulley นะครับ ซึ่งความหนาของ Pulley เนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ 2 นิ้วนะครับ 1-2 นิ้ว ฉะนั้นในส่วนตรงนี้ครูกำหนด 25.4 ไว้ได้เลย เนื่องจากว่าคำสั่งนี้ครูจะใช้คำสั่งในส่วนของ Mirror ช่วยในการเขียน งั้นครูใส่ฝั่งข้างละ 25.4 25.4 ฉะนั้นส่วนตรงนี้เราก็กำหนดขนาดตามไปนะครับกำหนดขนาดตามไป กำหนดไว้ 10 มิลนะครับ 10 มิล ต่อมา ทำ ในส่วนของผิวเอียงนะครับ ผิวลาดเอียงกำหนดเช่นเดิมนะครับ120 องศานะครับ มุมรวม 120 องศา เสร็จแล้วความยาวตรงนี้เราก็สามารถกำหนดได้นะครับ จากขอบนี้ถึงขอบนี้นะครับ ให้ได้ 25.4 มันก็จะได้ เฉพาะตัวมันเองอยู่ที่ 8.87 นะครับ ในส่วนตรงนี้ เป็นค่าในส่วนของหน่วยนิ้วที่เรามาแปลงในหน่วยมิลลิเมตร มันก็เลยเป็นค่าที่เป็นตัวเลขที่ไม่ชัดเจนนะครับ เป็นตัวเลขที่ไม่ชัดเจนและในส่วนตรงนี้เราต้องการในส่วนของลาดเอียงเป็นหลักนะครับ ต่อมานะครับ สิ่งที่เราต้องการ ตอนนี้เราเขียนแค่ข้างเดียว สิ่งที่เราต้องการอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือการใช้ในส่วนของคำสั่ง mirror นะครับ เพื่อที่จะเป็นการส่องกระจกจากอีกหนึ่งฝั่งไปอีกหนึ่งฝั่งให้มันเหมือนกัน เหมือนที่เวลาเราส่องกระจกเห็นหน้าตาตัวเองนะครับ เราก็ใช้ในส่วนของ center line นะครับ เข้ามาช่วยในส่วนของการกำหนดแกน นะครับกำหนดแกนให้เขา แล้วกดในส่วนของสเก็ตนะครับ ให้เลือกคำสั่ง mirror คลิก mirror นะครับ สิ่งที่เขาจะต้องการก็คือ 1 คุณต้องการ mirror เส้นไหนบ้าง คุณก็คลิกเลยนะครับ คลิกเส้น mirror ไปทุกเส้นเลยนะครับ เราต้องการ mirror ไปทุกเส้นเลย ต่อมาเขาต้องการ รู้ว่าให้จุดตรงไหนเป็นแกนนะครับ เป็นระหว่างตรงกลาง ระหว่างสองผิวที่เราต้องการให้ mirror ไป เราก็คลิกตรงนี้นะครับ mirror about mirror ระหว่างอะไรครับ ระหว่างแกนตรงนี้ สัญลักษณ์สีเหลืองนะครับ เส้นสีเหลืองที่เกิดขึ้นมาเนี่ยก็เกิดขึ้นมาจากการที่เราใช้ในส่วนของคำสั่ง mirror นะครับ ถ้าถูกต้องตามที่เราต้องการเราก็กดตกลง ระหว่างนี้ในส่วนของขนาดเนี่ยมันถูก mirror ไปฝั่งตรงข้าม ฉะนั้นขนาดตรงนี้มันก็เลย ขึ้นว่า เป็นสีเหลืองลักษณะนี้แสดงว่ามีความผิดปกติ ฉะนั้นในส่วนตรงนี้เราต้องการแค่เป็นโครงขึ้นมาเฉยๆนะครับ หลังจากนั้นเราไม่ได้ต้องการใช้แกนตรงนี้แล้ว เราก็ลบแกนออกโดยใช้คำสั่ง trim หรือการตัดทิ้งนั่นเอง คลิกเมาส์ซ้ายค้างลากตัดเส้นที่ไม่ต้องการ นะ แค่นั้นเอง ต่อมาเราได้ในส่วนของผิว 2 มิติแล้ว เราจะมาใช้ในส่วนของฟีเจอร์นะครับพระเอกหลักเราวันนี้เลยนะครับ ในส่วนของฟีเจอร์ Revolve Boss and Base นะครับ เป็นตัวนี้นะ Revolve Boss and Base คลิกเข้าไปนะครับ คลิกเข้าไป เขาก็จะถามหาแกนที่เขาเราต้องการที่จะ Revolve แกนไหนครับ แกนนี้นะครับ แกนนี้เราก็คลิกที่แกน สัญลักษณ์ตัวอย่างนะครับ ได้แสดงให้เราเห็นเบื้องต้นนะครับ เป็นลักษณะ 3 มิตินะครับ การหมุนรอบวงในที่นี้เราใส่ไปที่ 360 องศา ก็คือการหมุนรอบ 1 รอบ ถ้าเราใส่แค่ 180ดูตัวอย่างนะครับ มันก็จะขึ้นมาแค่ครึ่งรอบลักษณะนี้นะครับ ในส่วนของคำสั่ง revolve เนี่ยสามารถกำหนดตามในส่วนขององศาได้นะครับ หรือ degree นั่นเอง เราต้องการที่ 360 ก็คือหมุน 1 รอบ ก็กดตกลงนะครับ ก็จะได้ลักษณะของ Pulley ขึ้นมานะครับ ลักษณะของ Pulley ขึ้นมา โดยที่เราไม่ได้ทำการ extrude cut ส่วนใดเลยนะครับ ใช้คำสั่ง Pulley ใช้คำสั่ง revolve ทั้งหมดนะครับ โดยใช้ในตัวช่วยในส่วนของ mirror นะครับ เพื่อช่วยในการเขียนให้เร็วขึ้น นะครับ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างของการเขียนในลักษณะของ Pulley นะครับ โดยใช้คำสั่งของ revolve เป็นตัวช่วยนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ก็หวังว่าพวกเราจะ ชมคลิปแล้วก็สามารถนำไปปฏิบัติเขียนในแบบของชิ้นงานด้วยตัวเองได้นะครับ ก็วันนี้ก็ขอสวัสดีครับ